สวัสดีครับก็พบกับช่อง Buabucha Hahay แล้วเฮนะครับ วันนี้เราไปอยู่ในเกมนะครับ One Piece Odyssey เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราสามารถเปิดประตูนะครับ ที่โดนเอ่อ สมอของซันนี่นะครับขวางไว้อยู่แล้วเข้ามาสู่ป่าใต้ได้แล้วนะครับ อ้าวซันจิ ไว้ถ้าจับหอยนั้นได้อะช่วยเอาไปย่างเกลือให้ด้วยนะ <laughs> ได้เลยกัปตันวางใจได้ อยากกินละลูฟี่เอาเรื่องข้าวไว้ทีหลังเถอะมาแปลกแฮะ หมวกต้องมาก่อนต้องรีบไปหาหมวกให้เจอนะครับ ลุยเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีเนาะหินสี่เหลี่ยมนะครับ แปลกดี มีอะไรแปลกๆด้วยนะครับ
点在する遺跡の
หอคอยซากโบราณสถานที่กระจายเป็นจุดๆ
その構造と配置。
โครงสร้างและตำแหน่งนั่นมัน
私の記憶に間違いがなければ、
ถ้าฉันจำไม่ผิดนี่คือเกราะในตำนานนะ
光の道が天へと続く伝説の城、
ที่มีเส้นทางแห่งแสงเชื่อมไปยังสวรรค์วาเฟล
ワフル。
ワフルド？
วาเฟลเหรอ
ワフルドには
ใช่ ว่ากันว่าที่วาเฟล
大いなる宝があると言われているわ。
มีมหาสมบัติเก็บไว้อยู่ด้วย เอาแล้วมหาสมบัตินะครับ
大いなる宝？
มหาสมบัติ
どういうことだ、ロビンちゃん。
หมายความว่ายังไงเหรอโรบินจัง โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้ก้อนสีม่วงที่เราเห็น มาแล้ว โอ้ ก้อนสีม่วงมีแขนด้วยนะครับ เฮ้ย ท่าทางมาไม่ดีแล้วนะครับ
おいおい、
เฮ้ยเฮ้ย
物騒なのが出てきたな。
ตัวอันตรายโผล่มาจนได้แฮะ เอาละสู้นะครับ
ぶっ飛ばしてやる。
เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย ใช้ตัวนี้ก่อน เอาเลย
ギアセカンド
เกียร์สอง
ゴムゴムの
บาซูก้าเจ็ต ไปเลย
ジェットバズーカ。
นี่ โอ้โห แบบนี้นะฮะ เราต้องเริ่มไอ้นี่ละ เดี๋ยวนะ นี่ เอาไปเลยครับ ซันจิ
ディアブルジャンブ
เดี๋ยวโบชัม
フランバージュショット。
ฟรัมเบอร์ช็อต โอ้ย
まずいわね。
โจมตีได้น้อยมากเลยครับ
つ、
อันนี้
強いわ。
เดี๋ยวขอใช้วิธีนี้ก่อน ทำให้มัน อันนี้ก่อนนะครับ สลบก่อน ถ้าโจมตี เป็นอัมพาตนะครับ เพื่อศัตรูโจมตีเราไม่ได้
サンダーランステン
Thunder Lance Temple นะเป็นอัมพาตแล้ว ตอนนี้แหละ
気を抜けなそうな相手ね。
เฮ้ย มันลุกขึ้นมาเฉยเลยอะ ทำให้คู่สู้หมดสตินะครับ
オチエンタフルール
โอเซนตาเฟล
クロトワマーノ。
คอนโทรลมาโน สลบไปซะ นี่ไงล่ะ มันอึดมากอะ โอ้โห อึดนะครับ ฉันเอง ใช้บาสุก้ายังยืดเดี๋ยวนะ พลังนะครับค่า ที พี ปัจจุบัน บาสุก้าเซตยางยืดเอาไปที่
ゴムゴムの
มา
ジェットバズーカ。
ยางยืด เฮ้ย ไม่นะ โอ้โห ถูกไฟลวกเลยครับ เดี๋ยวก่อน ขอทักษะนี้ก่อน เดี๋ยวบทชั้นหนึ่ง
ディアブルジャンブ
เดี๋ยวโบชัม
プルミエールアッシュ。
โอ้ยโจมตีไม่ได้เลยนะครับ สงสัยต้องเปลี่ยนเพื่อนละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ยังได้อยู่นะ เอาเลย
サンダーランステン
Thunderlands Temple สำเร็จโอ้ย
手強いわね。みんな気をつけて。
อดทนไว้ทุกคน
オチエンタフルール
โอเซนต้าเฟล
クロトワマーノ。
คอนโทรลมาโนอัดเลย อดทนไว้อีกนิดเดียวครับ โอ้สัจจะร้อนแล้วโอ้ย
効かねえな。おいお前、
ต้องเปลี่ยนตัวนะครับถ้าจำไม่ไหว
下ろしちまうぞ。
ชอปเปอร์มา
よし、交代だ。
ทักษะนะครับฟื้นฟูพื้นที่ ฟื้นฟูใครได้บ้าง เอานามิกับนี่ก่อนนะฮะ
大丈夫、これでみんな倒せる。
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็จะรักษาทุกคนได้แล้วนี่
ありがとう、チョッパー。
ขอบคุณนะชอปเปอร์ อายา โอ้โห
痛えよ。
ぶっ飛ばしてやる。
หน่อยมันแรงมากครับ นี่เลย
ゴムゴムの
มือมัดปืนเจ็ต
ジェットピストル。
ไปเลย อีกทีเดียวนะครับ อีกทีเดียว
サンダーランステンポ。
Thunderland Temple เรียบร้อยชนะแล้ว
あんたがどれだけ強くても、あたしの予 報は外。へへへ、調子がいいぞ。
นี่ Tension Apple นะครับ นี่เร็วสี่สองเลย
成長を実感できるほど。
怪物と呼ばれ。
ช้าแล้วนะครับ
こいつらが麦わらの一味か。
พวกนี้น่ะเหรอกลุ่มหมวกฟางที่ว่า
なるほど。
อย่างนี้ที่เอง
噂通り役に立ちそうではある。
ตามที่เขาเล่ากันลือกัน คงพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะ เอาละ เฮ้ย ร้อนจังแฮะ
だったんだよこいつ。
อะไรกันเนี่ย เจ้านี่มันยังขยับตัวได้ยังไงเหรอ
どうやって動いてるんだ？
燃料もねえよ。
เหมือนจะไม่มีเชื้อเพลิงด้วยนะ
最後は炎の攻撃も弱まっ
ตอนสุดท้ายถ้าโจมตีด้วยเพลิงเหมือนจะอ่อนแรงลงด้วยนะ เอ๊ะ หืม สอนทปริศนานะครับ เอ๊ะ โอ้ อุ๊ย โอ้ เอ๋ อุ๊บ จับไม่โดน
おい、それ俺の帽子。
นี่นี่หมวกของฉันนะ เอา โอ้
なんだ？
นี่มันอะไรกันอะ
体からなんか出てきたぞ。
มีอะไรออกจากร่างของพวกเรา เฮ้ย
な、何が起こってんだよ。
กะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันฟื้นคืนชีพครับ มันฟื้นคืนชีพ อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย
離れろルフィ。
ถอยไปลูฟี่เจ้าตัวยักษ์นั่นยังมีชีวิตอยู่นะ
このデカブツまだ生きてるぞ。
次から次へと、
ไม่จบไม่สิ้นสักที
一体何だってんだ。
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ウソップ、危ない。
อุซบอันตราย หุย
往生際の悪い野郎だ。
ไอ้นี่มันอิดเป็นบ้าเลยเนี่ย <coughs> เอ๊ะ โจมตีไม่ได้นะครับ
ど、どういうことだ。
อะไรกันเนี่ย ไม่มีแรงเลย
何を遊んでやがる。
หมัวเล่นอะไรอยู่น่ะ
なんだ。
อะไรกันเนี่ย ดาบหนักได้ไงเนี่ย
みんな下がってろ。
<coughs> ทุกคนถอย
俺がぶっ飛ばす。
ฉันจะอัดมันให้กระเด็นไปเอง
ゴムの
มายางยืด ไม่ยืดครับ
どうやんだ。
อ้าว ลืมว่าใช้ยังไง
ち何やってんのよ。
ไอ้พวกนายมันทำอะไรอยู่เนี่ย
おかしいわね。
แปลกนะ
私も能力が使えない。
ฉันก็ใช้พลังอะไรไม่ได้เลย
違うわね。
ไม่ใช่สิ
使い方を
นึกวิธีการใช้ไม่ออกซะด้วยซ้ำ
思い出せない。
นึกไม่ออก กำแล้วครับ กลุ่มหมวกฟางถูกชิงพลังไปนี่เองนะครับ
いけるか？
โอ้ยเราไม่มีพลังเลยอ่ะ โจมตีอย่างเดียวนะฮะ โอ้ลดพลังสิบห้า
なんで私なのよ。
ใช้ทักษะไม่ได้เลย
任せて。いや、
โอ้โห
これは気を抜けな。そこまでよ。ちょっと痛いわよ。
โจมตีไม่ได้นะครับ
ビビってなんかいねえぞ。やめよう、
งั้นเราต้องหนี หลบหนีต่อสู้ไม่ได้ด้วย
逃げるの。こいつに勝とう。
ทดสอบสถานะนะครับ เอาคนที่หนักๆมาหน่อยแฟรงกี้ โซโลมาดีกว่า
やっと俺の出番か。そっちか。
เอาโซโลมาช่วยฟันนะครับนี่แหละยี่สิบเก้ายังดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เอาละ โดนละ
下がれ。
งานนี้ถอยไปซะ
そいつはお前ら全員を殺すまで攻撃をやめねえ。
เจ้านี่เนี่ยจนกว่าผู้นายจะทนจะตายอ่ะนะ จะไม่ยอมหยุดโจมตีหรอกนะ เฮ้ย โอ้โห ฮ่าแข็งแรงอย่างนี้ก็ดีแล้ว
元気がいいのは結構だが、
แต่ต้องหัดใจเย็นมองคนให้ออกบ้างว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูอ่ะนะ
敵と味方を見極める冷静さは持ってねえとな。
อ่า นี่ อย่างเท่
何を
แกแกทำอะไรน่ะ
あの石像には行動範囲がある。
รูปปั้นอันเนี้ยมีระยะการเคลื่อนที่ของมันอยู่แค่หนีจนหลุดพ้นระยะก็ปลอดภัยแล้วตามฉันมา
そこまで逃げれば大丈夫。ついてこい。
อ๋อให้อยู่ในระยะที่มันตามมาไม่ได้นะครับพอแล้วนะครับ
何してる。
ทำอะไรอยู่ล่ะทางนี้ตามมา
こっちだ。ついてこい。
ไม่ต้องไปสู้กับมันนะครับ ตามชายปริศนาไป เอ๊
わじゃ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 、
ว้ายร้อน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 โอเคโอเคโอเค
早く逃げるわよ。
ร้อนนะครับอีกทีอีกที โดนร้อนนะครับ
おっとっと
เอาไม่ร้อนแล้วเหรอ
おっとっと。
วัตโตเลยครับ เมื่อกี้ลองลั่นเลยนะฮะโอเคไป
あの炎の巨像、
รูปปั้นเพลิงนั่นคืออะไรน่ะ
あいつは何なの？
あいつはこの島の守り神。
นั่นคือเทพผู้พิทักษ์เกาะแห่งนี้ไงล่ะ
それってやっぱり
งั้นก็แปลว่าเจ้านั่นปกป้องสมบัติอยู่น่ะสินะ
宝を守って。それより飯だ。腹減った。
ที่สำคัญคือข้าวฉันหิวข้าว
ごちそうしてやってもいいぜ。
เตรียมข้าวไว้ให้แล้วจริงเหรอ
大したもんはねえがな。
แต่ไม่ใช่อาหารเลิศหรูหรอกนะโอ้มีของนะครับเราคอยดู เผื่อได้ของนะฮะ เดี๋ยวไปเอาได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องเข้าถ้ำแล้วไป โอ้หมู่บ้านสวยเลยครับ หมู่บ้านป่าใต้ แถวบ้านนะครับ ชายปริศนานะฮะ
ここは俺の小屋だ。
ที่นี่เป็นกระท่อมของฉันเอง พักผ่อนได้ตามสบายเลยนะ
好きなだけ休んでいい。
まあ、そいつは
โอ้เรื่องนั้นก็อยากจะขอบคุณอยู่หรอกนะ
ありがてえけど。
ははは、
ฮ่าฮ่าไม่เชื่อใจกันสินะ
信用できない。
ขอแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะ
とりあえず俺の名はアディオ。
ฉันชื่ออาดิโอ อาชีพก็ประมาณว่าเป็นนักสำรวจนะนะ
職業は探検家といった。数年前、
หลายปีก่อนเรือที่ฉันนั่งมาอับปางเพราะพายุที่พวกนายเจอ
お前たちも遭遇した嵐のせいで
ก็เลยลอยคอมาถึงเกาะนี้เลย
乗っていた船が沈没し、何気に居ついちまってさ。
แล้วก็ปักหลักอยู่กับริม
そのまま
ไปทั้งอย่างนั้นเลย
リムと
リム？
ริมเหรอ
誰だ？
ใครกันนะริม
そいつだ。
ยายนั่นไง
なあ、お前さっきのやつじゃねえか。
อ้ายเธอคือคนเมื่อกี้นี่นะ
あなたが触れた後に
พอโดนเธอแตะพลังของพวกเราก็หายไป
私たちの力が失われたわ。
จะบอกว่าไม่เกี่ยวก็คงไม่ได้สินะ
ええ、
ใช่
私のせいよ。
เป็นความผิดของฉันเอง
ごめんなさい。
ขอโทษด้วย
でもあなたたち海賊でしょ。
แต่พวกนายเขาเป็นโจรสลัดนี่นา มันช่วยไม่ได้นี่
しょうがないじゃない。
海賊なのは認めるけど、
ก็ยอมรับนะว่าเราเป็นโจรสลัด
それと
แต่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของคิ้วสี่เหลี่ยมที่ออกจากร่างเราล่ะ
あのキューブにどういう関係があるの？
この島は
เกาะนี้ถูกล้อมรอบด้วยพายุประหลาด
不思議な嵐に囲まれていて、
ปกติไม่มีใครเข้ามาถึงตัวเกาะได้หรอก
普通は島にたどり着くことはできねえ。船はすべて海に
เรือก็กลายเป็นขยะในทะเลหมด แต่ก็มีบางคนบังเอิญลอยคอมาถึงถิ่นที่นี่ได้อะนะ
偶然漂着でき。
嵐を乗り越えてくるのは海賊が多い。
คนที่ล่องเรือข้ามพายุมาได้ส่วนใหญ่เป็นโจรสลัด
弱い者にも暴力を振るう嫌な奴ばっかりよ。
มีแต่พวกน่ารังเกียจที่ใช้ความรุนแรง แม้แต่กับคนอ่อนแอน่ะ
なんだよ、
อะไรกันอ่ะ
俺たちはそんなことしねえぞ。
พวกเราไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นสักหน่อยนะ
だから私は力を使うの。
เพราะงั้นฉันเลยต้องใช้พลัง
手で触れた相手の
ฉันสามารถช่วงชิงทักษะหรือความสามารถที่ให้มาอยู่ในรูปของคิ้วได้
技や能力をキューブの形にして奪うことができるの。
โดยใช้มือแตะคนคนนั้นน่ะ
どういう仕組みだ？
ใช้กลไกแบบไหนกันเนี่ย
これは私の一族の血筋によるものだって
อาดิโอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่สืบทอดผ่านสายเลือดในเผ่าของฉัน
アディオが言ってた。
つまりあなたはその力で
หมายความว่าเธอใช้พลังนั่นชิงพลังมา
危険な海賊から被害を受ける前、
ก่อนที่จะถูกโจรสลัดอันตรายทำร้ายเอาสินะ
先手を打って力を。
そうよ。
ใช่
他にもキューブの情報をもとにして
นอกจากนี้ยังอาศัยข้อมูลจากคิ้ว
人や動物を具現化したり、
ทำให้คนหรือสัตว์ เป็นรูปร่างขึ้นมาได้ด้วย
キューブの持ち主の記憶の中の世界へ入り込むこともできる。
และก็สามารถเข้าไปในโลกแห่งความทรงจำของเจ้าของคิ้วได้อีกด้วย
すげえな。
สุดยอดไปเลย
お前も悪魔の実の能力者なのか？
เธอเป็นผู้ที่ใช้พลังพิเศษของผลปีศาจเหมือนกันสินะ
悪魔の実？
ผลปีศาจเหรอ
知らないということは、
ถ้าไม่รู้จักก็หมายความว่า
お前の能力は別のものみたいだな。
ความสามารถของเธอต่างออกไปสินะ
それで
แล้วไงไง
失われた能力を
เอาความสามารถที่เสียไปกลับมาได้ไหมอะ
戻すことはできないのかしら？
大丈夫。
ไม่มีปัญหา
飛び散ったキューブを見つけて
ตามหาคิ้วที่กระจัดกระจายแล้วจับมาใส่ร่างอีกครั้งก็ทำได้แล้ว
再び定着させれば。
そうか。
じゃあ探しに行こう。
นี่นี่เองงั้นไปหากันเถอะ
それしかなさそうね。
ก็คงต้องทำแบบนั้นแหละนะ
よし、その捜索、
ดีละฉันจะไปหาด้วย
俺も。
え、あなたが？
เอ๋นายน่ะเหรอ
さっきも話したが、
เมื่อกี้ก็บอกแล้วไง
リムとはこの島で出会った。
ว่าฉันน่ะเจอกับริมที่เกาะนี้
血のつながりがあるわけじゃないが、
ถึงจะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนผู้ปกครองของริมอะนะ
今は親代わりみたいだ。だから、
เพราะงั้นจะจะไปช่วยด้วยอีกแรงแล้วกัน
俺も手伝わせてもらうぜ。新世界のご多分に漏れず、
เกาะนี้มีลักษณะเฉพาะตัวไม่ต่างจากที่อื่นๆในโลกใหม่
この島も特殊な性質を持っているからな。外の世界の常識が通用しないことも多い。
เรื่องที่เอาสามัญสำนึกจากโลกภายนอกมาใช้อะ ใช้ไม่ได้กับเกาะนี้หรอกนะ
手始めにそのあたりのノウハウをあまり危険のない洞窟で学んでみたら
ก่อนอื่นลงไปเรียนรู้เทคนิคพวกนั้น ในถ้ำที่ไม่ค่อยอันตรายก่อนดีไหมล่ะ
運が良ければキューブも見つかるだろう。
ถ้าโชคดีอาจจะเจอคิวบ์ด้วยก็ได้นะ
危険がないだって？
ที่ว่าไม่อันตรายน่ะหมายความว่ายังไง
まあ、それなりに準備をしていけば、
ก็อันตรายในระดับที่คนทั่วไปเตรียมตัวไปพอประมาณไง
そこいらの人間でも帰って。
ก็รอดกลับมาได้น่ะสิ
本当か？
จริงเหรอ ทะเลาะกันแล้วก็
騙してんならただじゃおかねえぞ。
จบไม่สวยแน่นะ
ははは、
ฮ่าฮ่าสบายใจได้เลย
安心しろ。そんなつもりはないさ。
ฉันไม่คิดจะทำอะไรแบบนั้นหรอก
さあ、まずは準備だ。
เอาไปเตรียมตัวกันก่อน
そうだ、
จริงสิ
飯を食わせてやる約束だったな。
สัญญาไว้นี่นะว่าจะให้กินข้าว เข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจนะ
遠慮せず上がってこい。
โอเคนะครับ ก่อนกินข้าวนะครับ ไปหาของก่อน ย่า ย่าอับจน ไม่เอาข้าวเหรอ เอา เอา แป๊บหนึ่ง มีของเห็นไหม อ๋อ มันไม่ให้นะ โอเค ต้องไปกินข้าวก่อน มันไม่ยอม คุยกัน อะไร ฉันเกลียดโจรสลัด โอ้เกลียดโจรสลัดนะครับ ที่นี่มีแต่ซากปรักหักพังสินะ เอาได้ไหม ไม่ยอม โอเค ยังไงต้องขึ้นไปกินข้าวก่อนนะครับ
ししし、さあ飯だ。
ถังเหล้าเก่ามีเหล้าอยู่ข้างในหรือเปล่า โจมตีไม่ได้เลยนะครับ กินข้าวก่อน
この肉全部食っていいか？
เดี๋ยวพวกนี้กินได้หมดเลยเหรอ
ははは、
ได้สิสัญญาไว้แล้วนี่นาโอ้โหน่ากินมากครับ
いいぞ、約束だからな。
ไก่ยักษ์ เนื้อ โอ้โห
本当に一人で全部食ったのかよ。
กินหมดคนเดียวจริงๆเหรอเนี่ย
すげえな。
สุดยอดไปเลย ฟาดเรียบแบบสบายๆ
簡単に。
ถ้าอยากจะไปถ้ำก็บอกนะ จะพันจะพาไป โอเคครับ เราต้องไปที่ถ้ำนะครับ เอาพลังที่หายไปกลับคืนมา
あら、ここ風が気持ちいいわね。
หลวมที่ที่มีความรู้สึกดีจังเลย อุ๊ย เจ้าของ ในโพรงไม้นี้มีอะไรอยู่เพียบเลยนะครับ หยุดนะ อย่ามาแอบส่องเตียงนอน เอ้า เตียงนอนของเขา อะไรนะเนี่ย เสียงของริมสินะ ดังมาจากทางระเบียงอ่ะ ตกใจหมดเลย ไอ้รูนี้นะครับ เป็นเตียงนะครับ ของริมนะ ดูแลอุปกรณ์ได้ไม่เลวเลย เจ้าอาดิโอดูท่าจะมีความรู้เรื่องอาหารแฮะ โดดไม่ได้นะครับ เราจะไปทะเลกับอาดิโอใช่ไหม หมดแล้วนะฮะ ดูข้างล่างก่อน ไม่ยอมให้เราไปหยิบของเลย อ่าไม่เอา ขึ้นบนก่อนก็ได้งั้น ล็อกไว้หมดเลยนะครับ
にかいは寝床みてえだな。
เหมือนชั้นสองจะเป็นเตียงนะ เตียงแข็งแรงใช้ได้เลยนี่ ภาพที่เป็นภาพวาดเกาะนี้เหรอ เหมือนแผนที่นะครับ จากตรงนี้ไปมองเห็นสะพานกับถ้ำเมื่อกี้ด้วยนะครับ เฮ้ย เจ้าเพลิงนั่นดูเหมือนจะไม่ได้ไล่ตามเรามาที่นี่เหรอนะ ซุปค้างคาวทองแดง <laughs> มีแต่ของกินนะฮะ ไปป่าดิโอดีกว่า เซฟก่อน ไปคุยกับดิโอนะครับ พาไปที่ได้เลย
じゃあ行くか。
งั้นไปกันเถอะเตรียมตัวพร้อมแล้วเนอะ
準備はできてる。
อาดิโอเข้าร่วมกลุ่มแล้วนะครับ ในบรรดาคนที่เราเจอระหว่างผจญภัยบางคนสามารถเข้าร่วมทางกับเราได้ด้วยนะ โอเคโจมตีได้ด้วยเอออาดิโอเก่งนะ ตรงไปจะถึงแล้วนะครับ เราไปเอาพลังที่หายสับสูญไปกลับมาไปที่ถ้ำเพื่อทดสอบนะครับ ก่อนไปเอ๋ เห็นของนี่นะ ปืนใหญ่นะครับฝังอยู่ รอบบ้านมีหลายอันแต่สภาพแบบนี้คงใช้อันไหนไม่ได้นะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ เห็นบ่อยๆนะครับแต่มันคืออะไรเหรอ เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะ กระโดดได้แล้วนะครับ เฮ้ยจะไปไหน อื้อหือ ไม่ยอมให้เราไปเอาของเลย ไม่ได้นะครับ อ่า ลุยเลยดีกว่า ก่อนนี้สวยจังเลยเนาะ
よし、この道をまっすぐ進んでく。
เอาละเดินทางไปเรื่อยๆเลย
この変わった島の名前、
นายรู้เรื่องชื่อเกาะประหลาดนี้ได้ไง
あなたは知っているのかしら。
ワフルドだ。
วาฟิลไง
ははは、その顔、
แต่ทำหน้าแบบนั้นสิแปลว่าว่ารู้จักวาฟิลอยู่แล้วสินะ
ワフルドの名前は知ってるようだ。そう、ここが伝説の島、
ใช่แล้วนี่ที่คือวาฟิล
ワフルドだ。
เกาะในตำนานไงล่ะ ทางเชื่อมไปยังทะเล โอ้โห วาฟิลนะฮะ อืมจะไปด้วยสับสัตว์ เสียงคลื่นซัดสาด ไป ไปเลยเวิร์กทะเลในโอ้วิวสวยสุดยอดเลย
うわ、絶景じゃねえか。
この内側は
ด้านในของเกาะแบบแบบนี้สินะ
どうなってたのね。
おい、あそこにいるやつ、
เอ๋ เจ้าหมอนั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
最初に俺たちを襲ってきたやつらの仲間か？
ใช่คนเดียวกับที่จู่โจมเราตอนแรกสุดหรือเปล่าเนี่ย
また襲ってくるかもしれねえ。
อาจจะจู่โจมมาอีกก็ได้นะ
お前ら気をつけろ。
นายลองตัวไว้ดีล่ะ ไป
ちょっと邪魔よ。
นี่ ด้วยการชิงโจมตีนะครับ นี่ critical เลยครับ
お前じゃ退屈しのぎにもなりゃしねえ。
อย่างแก้เนี่ยแค่ฟันเล่นแก้เซ็งคงใช้ไม่ได้เลย
たぎる。
อย่าประมาทนะครับระดับการเคลื่อนไหว โอเค โจมตีเลย โอ้ใช้พลังอะไรไม่ได้นี่นะ โอ้โห ดับเดียวครับ
やるか。
หมัดเดียวเช่นกัน
飯。
โอ้ได้สามร้อย ข้าวนะครับ <laughs> ตอนนี้เราเปรียบเหมือนคนธรรมดาแล้วอ่ะ พลังเราหายหมด ต้องเก็บพลังใหม่
そこの橋を越えてまっすぐ行けば
ข้ามสะพานตรงนั้นไปแล้วเดินตรงไปก็เจอถ้ำเป้าหมายแล้วล่ะ
目当ての洞窟だ。
เฮด ลบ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  แน่ ฉลาดครับ นี่แน่โจมตี
行くか。
ฮ่า โจมตีด้านหลังนะครับ ถ้าเราไปโยนมันโจมตีด้านหน้าเราต้องหลบมัน
覚悟しろよ。邪魔だ。
นั่นแหละ หมัดเดียว สลบเลยครับ โอ้โห หนึ่ง
悪いが、そっちか。
นี่ไงล่ะ
あんたの銃もやるじゃねえか。
この力があれば
เลเวลสองครับ
大事なもん。
俺は勇敢なる海の戦士ウソップだ。
นั่นซากกังหันลมเหรอ รู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะ เอ้ยเดินไปได้หรือเปล่า
あれが洞窟か。
ถ้ำนะฮะอ๋อ มีของฉันด้วย
やっぱ山が感じの場所じゃ。
มาด้านนี้ก่อนนะครับ อ้าว ไม่ให้เราไปอีกแล้ว มีแต่ของดีๆทั้งนั้นตรงนู้น อ่ะ เข้ามาก็ได้นะครับ
さてここだ。
เอาที่นี่แหละ ฉันมาทดสอบพลังในตอนนี้ของตัวเองได้เลย
今の自分たちの力を試すといい。俺は先に戻ってるぜ。
ฉันขอกลับก่อนก็แล้วกันนะ
頑張れよ。
พยายามเข้าเลย อ้าว ทิ้งเราเลยเหรอ อาดิโอถอนตัวแล้วนะครับ ทดสอบพลังในริมทะเลสาบนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ดูที่ว่าเราจะทดสอบพลังในถ้ำริมทะเลสาบแล้ว จะเป็นยังไง จะได้พลังกลับมาบ้างไหมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ